สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้นะครับ จะพาเพื่อนมาพบกับ ดอกพลับพลึงสวยๆครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้เขากำลังออกดอกเลยนะครับ อันนี้คือต้นพลับพลึงนะเพื่อน ผมเอาหัวเข้ามาปลูกได้ประมาณ 6 เดือนนะครับ นี่เป็นหน้าฝนพอดีครับ ปลูกแล้วเขาก็ออกดอกแล้วครับนี่ครับพาเพื่อนมาชมดอก สีขาวสวยๆครับเพื่อนนี่ ดูครับ อันนี้ดอกเขาครับ มันเป็นพวงนี้นะครับเพื่อนๆโอ้ก็มีผึ้งมา กินน้ำหวานด้วยกันเพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้คือดอกเขาครับเพื่อนๆสีขาวสวยเลยนะครับใบเขาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ มีหัวมันกับหัวหอมนะครับเพื่อนเวลาขยายพันธุ์ก็ใช้หัว เขาเนี่ยครับแยกออกมาครับ แยกหัวออกมานะครับปลูกนะครับเนี่ยอันนี้ก็ อีกต้นหนึ่งครับก็แยกอีกหนึ่งหัวนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวก็จะแตก หัวใหม่ออกมาข้างๆแล้วก็แยกหัวใหม่ไปปลูกได้เลยครับ สวยงามครับเพื่อนนี่ครับดอกพลับพลึงสีขาวนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายครับ เนี่ยผมมีหลายต้นเลยผมปลูกไว้นะครับ ผมเอาหัวมาปลูกเนี่ย นี่ครับนี่หัวนึงนี่ ครับนี่อีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับเพื่อน นี่ต้นนี้ออก แตกหน่อสองหน่อสามหน่อเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะแยกหน่อเขาเนี่ยไปปลูกที่อื่นนะครับ สวยงามครับนี่ครับ ดอกพลับพลึงนะครับ สีขาวครับ สวยๆครับ ใครมีบ้านนะครับ ก็หามาปลูกครับเวลาเขาออกดอก นะครับแล้วเวลาปลูกเป็นวงกลมทำเป็นสวนหย่อมนะครับปลูกพร้อมกันเนี่ย ใบเขาก็สวยครับเพื่อน ใบไม่ร่วงนะครับ มีใบตลอดทั้งปีครับเพื่อนเนี่ย ไม่มีใบร่วงครับใบเขาจะเขียวเนี่ยแต่ดอกเขาจะออกปีละครั้งครับ นี่ครับดอกขาวสวยๆนะครับปลูก เป็นสวนหย่อมนะครับ เยอะๆเนี่ย นะครับ ก็จะสวยงามครับ เวลาเขาออกดอกพร้อมกันเนี่ยจะสวยครับเพื่อนนี่ครับ ผมกำลังเริ่มขยายพันธุ์นะครับ ให้มันเยอะๆแล้วผมก็จะปลูกเป็นสวนเลยครับเพื่อนๆทีนี้ให้เพื่อนๆชม ดอกเขาครับว่าสวยแค่ไหนครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยงามครับ นี่คือดอกของพลับพลึงนะครับ ดอกสีขาวสวยเลยครับเพื่อนๆ